ตอนนี้เราอยู่ที่วัดไตรสามัคคีจังหวัด ศรีสะเกษนะครับผมนี่ครับผม เดี๋ยวพาเข้ามา ดูบรรยากาศภายในวัดนะครับโอ้ยสวยงามมากเลยอ่ะ ด้านหน้าจะมีข้อความต้อนรับเป็นภาษาไทย
100 บาท 100 ก่อ จากนั้นก็เช่นเดียวกันนี่
ภาษาญี่ปุ่น
นายกรธนพัฒน์ของเรา
ภาษาจีนนะครับ
นะครับน่าจะเป็นโย
ภาษากัมพูชานะครับผม
ธาจันทร์จากพี่น้องเราเกษตรวิสัย
แล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับผม
101 100 บาท100 ก่อ
นะครับถือว่าทันสมัยนะครับ
เด็กชาย นะครับณ
ครับนี่ก็จะมีจุดเช็คอินนะครับผมสำหรับถ่ายรูป เช็คอินจริงๆนะครับเพราะจะมีโลโก้เช็คอินอยู่ตรงนี้นะครับ ใครที่มานี่ต้องเช็คอินตรงนี้เลยนะครับผม
อะไรค้าขายได้กำไร
จะมีโซนตกแต่งออกแนวเป็นญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับผม
ทำไร่ทำนานะครับได้กิโล1,500 ตันได้เป็นแสนนะแม่เนาะเป็นเศรษฐีที่น่ะราชาที่ทำกินรายนานา
นี่เข้ามาแล้วครับนี่วับ
อย่าพาพบแม่เด้อนะครับขอศัตรูหมู่มา
ประดับถือว่า ทำไว้ได้สวยงามเลยนะครับ
ที่
วับ
มีโชคชัยสุขสันต์นิรันดร์กาลนะครับเป็นบุญบันดาลประทานผลสืบต่อ
ตอนนี้ก็จะตัวนี้จะเป็น ฆ้องนะครับผม เศรษฐีใจบุญนะครับสามารถตีได้นะครับผมตีได้จริงนะ <laughs> ใหญ่ไหมใหญ่จริงๆนะครับ เขาจะมีมาให้ด้วยนะนี่ฆ้องตีนะเพิ่มความดังนะครับ โอ้โห อันนี้แรงสุดละ <laughs> โอเค มันจะเป็นองค์พญานาคนะครับผม ตอนนี้เป็นโซนด้านหน้าอยู่นะครับ ครับนี่เลยครับทางนี้เป็นทางลงนะ เราพามาลง ครับนี่ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ตอนที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้ก็ ชิวๆนะครับผมเที่ยงครับ ครับนี่ ตรงนี้ก็จะมีโซนเป็นการโยนหิน โยนเหรียญนะครับผม โยนเหรียญทำบุญนะครับ มาเขาบอกให้โยน นะครับ ครับถือไปด้วยโยนไปด้วยดูแล้วคง อ้าวลงตักด้วยครับ โยนฟุ๊บอุ้ยนิดเดียวเลยครับโยน อ้าว เอาเลยครับผม เข้ามาแล้วครับ
ไม่ลงบาทแต่ลงฐานอ่ะ
มีคนความเป็นร้อยเลย นะไม่ได้บุญอ่อนนะเนาะ ขอบคุณขอบคุณอะไรใส่ช้างโต
วัดไปไหน
สารคามอาจารย์ศิลาการศึกษาเนี่ยนะ ร่วมกันทำบุญบริจาคเอาไว้กับกองบุญกองกุศลของเรา
นะครับตัวนี้จะเป็น เบื้องหลังเนี่ยจะเป็น ที่เช่าวัตถุมงคลนะครับผมเดี๋ยวพาเข้าไปนะอันนี้ผมถ่ายตรงนี้ก่อน
เป็นบุญกฐินอันยิ่งใหญ่นะแม่นะครับ ใหญ่จากจิตจากใจของพี่น้องเราก็เรียกว่าบุญมหากฐินของเราเปิดตั้ง
ครับมาถึงในส่วนของด้านในนะครับตรงนี้จะเป็น ยังสร้างไม่เสร็จนะครับนะครับก็จะมีเป็นตัวอย่างเลยครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จ 100% นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตอนนี้เป็นขั้นหลังนะครับ
ขอบคุณขอบคุณจากพี่น้องเรา
เป็น
สาธุชนคนใจบุญจากคุณ
ถ้ำที่เข้ามา สักการะนะครับผม
นะครับคุณราม รังไทยทองสุรินะครับ 40 บาท40 บาทนี่เด็ก
บรรยากาศภายในนะครับ
40 บาท40 บาท
นี่นะครับพอมาถึงภายในถ้ำก็จะเป็น มีวิดีโอตัวอย่างฉายให้ดูนะครับว่า นะครับเป็นกราฟิกนะครับ ภายในตัววัดนะ ถือว่าทันสมัยเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ